บ
เดี๋ยวครับผมปูติน ส.เทียนโพธิ์
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ภายนี้ ครึ่งครึ่งเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่บ้านแล้วก็ขึ้นมาเก็บตัวที่สวัสดิพันธ์ครับ
อ่ามามาเก็บตัวที่นี่ประมาณกี่วันได้
หนึ่งอาทิตย์ได้
หนึ่งอาทิตย์ได้แต่อยู่ที่บ้านนั่นอยู่ที่ค่าย
ส.เทียนโพธิ์ครับ
ที่กระบี่
ใช่ครับ
และอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ปกครองแล้วมั้ง
มีครับมี เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยครับ
ก็อยู่ที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบสี่ห้าสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินมวยศอกครับ
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยนะ Facebook
ครับ
อืมล่าสุดเพิ่งต่อยกันไป
ใช่ครับ
วันนั้นเสมอ
ใช่
วันนั้นก็ต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่วันนี้ต่อร้อยสิบห้าเลยเนาะแล้วเขามวยสไตล์ไหน
เขามวยแข็งแรงครับเดิน
วันนี้
มวยเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอใหม่
ใช่
คิดว่าวันนี้มาชูเดี่ยวได้ไหม
อะไรนะครับ
มาชูเดี่ยวได้ไหมวันนี้ไม่ชูคู่
จะพยายามทำให้ได้ครับ
มั่นใจเปล่า
มั่นใจครับ
วันนี้ต่อร้อยสิบห้าเมื่อกี้สอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินอยู่หนึ่งปอนด์ครับ
หนึ่งปอนด์ก็เดี๋ยวมาวิ่งนะยืดเส้นยืดสายร่างกายตัวนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
ชูคนเดียวเลย
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสี่กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สามสิบกว่าครั้งได้
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกเลย
ใช่ครับ
อ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ